เรียนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจัดให้ซักห้าแจ่มค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เกี่ยวกับ ห้า อันดับเทคนิคการจดบันทึกให้จำได้แม่น ซึ่งเป็นวิธีการที่ได้รับการยืนยัน จากหลักการทางจิตวิทยา และวิทยาศาสตร์สมองแล้วว่า ช่วยให้เราสามารถเรียนรู้และจดจำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ขอเชิญทุกท่านติดตามไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ ห้า ค่ะ นั่นก็คือเทคนิคการจดแบบ Cornell Notes ซึ่งเป็นเทคนิคที่ออกแบบมาเพื่อให้เราสามารถทบทวนเนื้อหาได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพค่ะ โดยการแบ่งหน้ากระดาษออกเป็น สาม ส่วน ได้แก่ ส่วนหลักสำหรับจดเนื้อหาที่บรรยาย ส่วนแถบเล็กๆ ด้านซ้ายมือสำหรับเขียนคำถามหรือ keyword และส่วนล่างสำหรับสรุปเนื้อหาทั้งหมดในหน้านั้น การจดบันทึกด้วยวิธีนี้จะช่วยให้เราสามารถเชื่อมโยงความรู้ที่ได้ และทบทวนเนื้อหาได้ง่ายขึ้น ทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีระบบ และจดจำได้ดีขึ้นค่ะ ถัดมาที่อันดับที่ สี่ ค่ะ ได้แก่เทคนิคการใช้ Mind Map หรือแผนที่ความคิดค่ะ เทคนิคนี้เหมาะสำหรับผู้ที่เรียนรู้ด้วยภาพ เพราะเป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของแผนผัง ที่แตกแขนงออกไปจากหัวข้อหลัก การใช้ Mind Map จะช่วยให้สมองของเราจัดระเบียบความคิดได้อย่างเป็นระบบทำให้สามารถมองเห็นภาพรวมของเนื้อหาได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังสามารถใช้สีหรือสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อช่วยแยกแยะและเชื่อมโยงเนื้อหาในแต่ละส่วนเข้าด้วยกันได้ทำให้การจดจำเนื้อหาที่ซับซ้อนกลายเป็นเรื่องง่ายและน่าสนุกมากขึ้นค่ะ มาถึงอันดับที่ สาม ค่ะ นั่นก็คือเทคนิคการใช้สีและสัญลักษณ์ การจดบันทึกแบบขาวดำอาจทำให้เนื้อหาดูน่าเบื่อ และยากต่อการแยกแยะค่ะ การใช้ปากกาเน้นข้อความ หรือปากกาสีต่างๆ เพื่อไฮไลท์ข้อมูลสำคัญ หรือใช้สัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อแสดงถึงความสำคัญของเนื้อหาแต่ละส่วน จะช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจดจำภาพ และสีทำให้เราสามารถจดจำข้อมูลได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้เราสามารถทบทวนเนื้อหาได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายขึ้น เพราะสายตาของเราจะสามารถมองหาข้อมูลที่สำคัญได้ในทันทีค่ะ เข้าสู่โค้งสุดท้ายกับอันดับที่ สอง ค่ะ นั่นก็คือเทคนิคการจดบันทึกด้วยมือ แม้ในยุคดิจิทัลที่หลายคนนิยมพิมพ์ หรือจดบันทึกในแท็บเล็ต แต่การจดบันทึกด้วยมือยังคงเป็นวิธีที่ช่วยให้เราจำได้แม่นที่สุดค่ะ งานวิจัยหลายชิ้นระบุว่า การเขียนด้วยมือจะช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองในหลาย ๆ ส่วนไปพร้อมกัน ทั้งสมองส่วนที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว การมองเห็น และการประมวลผลข้อมูลทำให้สมองสามารถประมวลผลและจัดเก็บข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าการพิมพ์ เพราะต้องใช้การคิดและเรียบเรียงข้อมูลก่อนที่จะเขียนลงไปในแต่ละคำค่ะ แล้วแล้วก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง ที่ทุกคนรอคอยค่ะ นั่นก็คือการทบทวนทันทีหลังจากจดบันทึกค่ะ งานวิจัยทางจิตวิทยาได้แสดงให้เห็นว่า เรามักจะลืมข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราเรียนรู้ไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกค่ะ ดังนั้นการทบทวนบันทึกที่เราเพิ่งจดไปทันทีหลังจากเรียนรู้ จะช่วยให้ข้อมูลถูกย้ายจากหน่วยความจำระยะสั้น ไปสู่หน่วยความจำระยะยาวได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และหากเราสามารถทบทวนซ้ำๆในช่วงเวลาที่เหมาะสม เช่น หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง สัปดาห์ และ หนึ่ง เดือน ก็จะยิ่งช่วยให้เราจดจำข้อมูลได้อย่างฝังแน่นและยาวนานค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ ห้า อันดับเทคนิคการจดบันทึกให้จำได้แม่น ที่เรานำมาเสนอในวันนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน หากท่านสนใจเนื้อหาเชิงวิเคราะห์และจัดอันดับในลักษณะนี้เพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ช่องจัดให้ซักห้าแจ่มของเรา เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลที่น่าสนใจในอนาคตค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามค่ะ